อืมวันนี้มาเห็นตัวจริงครับ
ย่างขาดย่างคุ้มแผ่นเกียร์ยังยังหาบ่ได้ก็เลยยังบ่ทันประกอบ
ว่าเอาถอดยางแท่นเกี้ยวบ่
อุปกรณ์อยู่คืออุปกรณ์อยู่
วันนี้ปลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี มาแต่ทางใดกัน
อ่า วันนี้เนี่ยมาเบิ่งมาดูตัวจริงครับเนี่ย
นั่งเล่นก่อน
คันซี่แบบสวยเลยเดิมๆครับเนี่ย รถเนี่ย เดิมสนิทเดิมสนิท
ผมมีเหล้ามีเบียร์ต้อนรับเด้อลูกพี่
จูดีครับเนี่ย ฝาขอบแบตยังอยู่ครับ
ทีมงานกับมีเหรอ
อืม ฝาขอบแบตยังอยู่ครับ
รถคันนี้จอดได้ปีนึงแล้วนะ
อืม อ่าเนี่ยครับยังเดิมๆเลยครับ ท่อพักก็เปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย เกียร์เครื่อง เนี่ยเดิมหมดทุกชิ้นทุกส่วนเลยครับเนี่ย พอรถคันนี้ออกห้างป้ายแดงมา ครับ สวยๆเดิมๆครับ หมดหน้างานเข้าฝนก็จอด
ไม่ทายคักเด้อ
อืมครับดูคานกลาง
เวลา เอาทุกซอกทุกมุมเลยบ่
คานกลางคานอะไรก็เดิมๆครับผม คันซี่นี่สวยบ่ให้เว้า สวยมากครับ อันไฮดรอลิก ครับ โอ้ระบบเกียร์ยิงลม ป๋านี่มีหกเกียร์เนาะป๋าเนาะ
นะ
มีหกเกียร์แม่นบ่ หกเกียร์บ่
มันมีไฮโล
อ๋อหกเกียร์ไฮโลครับ
สิบเกียร์
อ๋อสิบ
สองเกียร์ทั้งถอยหลัง
สิบสองเกียร์ทั้งถอยหลังเลยเขาเอิ้นเกียร์หยังครับป๋าเนี่ย
เกียร์ของนั่นเออเกียร์
อืมแต่เกียร์ UD ตัวนี้ผมก็บ่รู้จักครับเนี่ย ก็บ่เคยบ่บ่รู้จักเห็นแต่ cw สี่สามศูนย์ แต่ไม่รู้จักว่ามันเป็นเกียร์อะไรครับ ยิงโลห้าสิบสองเกียร์อ๋อแรงแรงเดิมๆเครื่องแห้งๆครับนะ สันอยู่ดี เดิมๆครับ หัวกงหัวเก๋งก็เดิมๆสียังไม่เคยทำครับเนี่ย เนี่ยดูอ่าน้ำเลยตอนนี้ยิ่งช็อปเบรกอยู่ครบหมดครับเนี่ย เดิมสุดๆหัวเก๋งก็อาจจะมีเอาสีทามั่งเพราะว่ามัน เดิมๆครับเนี่ย เนี่ยสียังไม่เคยทำเลยครับเนี่ยดูนี่ก็รู้ อันนี้อาจจะทาไปมั่งเพราะว่ามันตากแดดทุกปีครับ อ่ากรองอากาศ ครับ เครื่องก็สวยครับ เครื่องแบบสวยนะครับ โอ้ฝนมาละ สวยครับ อืม สวยงามมากครับ คันซี่นี่บ่มีตำหนิครับ แหนบก็ยัง เอี่ยมทุกจุดครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมบ่มีรั่วบ่มีซึม อุ้มเกียร์ อุ้มเกียร์พวกเกียร์พวกอะไรนี่ยิ่งชอบยิ่งอย่างเนี้ย ถังน้ำมันก็เดิมครับ เดิมทุกจุดครับ คันซี่เนี่ยโอ้สุดยอดครับ สุดยอด
ตกแล้วตกแล้ว
ลูกหมากลูกยางก็ใหม่
เหลือแต่ยาง
ยางก็ใหม่
ยางครอบแท่นเกียร์ยางครอบเกียร์
ครับ อืม เป็นดำ เค ซี ของโคราชเนาะ
ดำโคราช
สวยเนียบ
ไปใส่หินใหญ่
อืม
ทำเขื่อนอยู่ที่ลานมูลเบิด
อืม ตัวนี้ย่างก็ยัง ตัวนี้รอดอกเนาะป๋าเนาะ
รอ
อันนี้ดิ อันนี้รออยู่บ่ อันนี้ก็รอ
รอ
ครับ ยางรอดอก
วิ่งช่วงสั้นก็ไม่ใช่ยางแท้หรอก
ครับ อืม
วิ่งช่วง
ขอกระบะ
สองร้อยสองร้อยเมตร
อืม พื้นกับปูพีมาเรียบร้อยครับ
โอ้ยมันไปใส่หินใหญ่ให้
อืม
ทาทรายนี่แหละครับมันมีเนี่ย
<laughs> อ่า ระบบลากลูกก็มีครับ ระบบลากลูกก็ยังอยู่ครบครับ อ่า กลายเป็นเนี่ยใส่ได้แบบยาวๆเลยครับเนี่ย ใช้แบบสบายใจครับเนี่ย ราคาอาจจะแรงหน่อย แต่ว่าได้ความเดิมครับ
ตกแล้วตกแล้ว
เดิมทุกกระเบียดนิ้วครับ เดิมสุดๆเลยครับรถ ซองเข้าแหนบเบิด
มาเปลี่ยนพื้นเบิดต่างหาหมื่น
อ๋อ บาเปลี่ยนพื้นเบิด
เสือก็ไปใส่หินอีก
อ่า ย่างนี่ก็เกือบเต็มหมด เหลือแต่ดอกนี่ครับเท่านั้นก็โอเคแล้วนะ พื้นก็สวยครับเนี่ยเพราะปูผาปู
ค่าแรง แสนเอาสองหมื่นกว่าสองหมื่นห้า
บ่ค่าแรงบ่ <chuckles>
ค่าเล็กกับสองหมื่นห้า
อ่า เนี่ยครับ
หาหมื่นเข้าบ้านหาหมื่น
โอ้ย ฝนตกมาแล้ว ฝนตกแล้วตกแล้ว
ใส่หินใส่ข้าง
อ๋อ เนี่ย <chuckles> ผมขาแล้วเนี่ยรถเนี่ย ครับวันนี้ฝนตกมา โอ้ย มาไทยกับฝนตก อืม เนี่ยเกียร์ครับ เกียร์บ่รู้ อ๋อ มี ระบบล็อก แต่บ่รู้ว่า ยิงโลไฮเนี่ย เพิ่นกลับเข้าเกียร์แนวใด แต่มันยิงตรงใดบ่รู้ครับ อ๋อ นี่บ่ ฟูลโลไฮนี่บ่หรือไงวะเนี่ย อืม เนี่ยครับ บ่รู้ว่าป๋าเพิ่นยิงแบบใดผมก็บ่รู้เนาะ อาจจะใช้สโลว์อาจจะอาจจะยิงตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย full high full low อันนี้น่าจะเป็นล็อกเบรก อ๋อแกยกเอาไว้ครับเนี่ย หัวเก๋งเนี่ยเดิมๆครับเนี่ย เดิมๆเลยรถเนี่ย เดิมทุกซอกทุกมุมเลยครับเนี่ย แบนมงแบนใหม่ครับนิสสัน UD ครับผม หาต้องมาปัดเหมือนเดิมครับเนี่ย เป็นตัวสามไปปัด อ่าภายในยังสวยๆครับ เบาะก็ยังเดิมแบบนี้ พอแกใช้ชีวิตถ้าไปวิ่งงานแกก็จะอยู่กับรถเนี่ยครับนอนอยู่กับรถเนี่ยแหละครับเนี่ย ก็สวยๆครับ อ่าถ้าใครชอบครับถ้าเอาไปใช้นะครับเอาไปเอาไปเอาไปใช้เนาะ อ่าเป็น UD สี่สามศูนย์ครับเนี่ย ที่สวย ตามเดิมก็ ไม่มีแตกไม่ร้าวครับไม่แตกไม่ร้าวครับต้นตรงกันซี่สวยกริบเลยครับเนี่ย พวกพื้นพวกอะไรเนี่ยไม่มีผุเลยนะครับเนี่ย พื้นตรงนี้ตรงนี้ก็ยังตะเข็บเดิมๆครับเพราะว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยเป็นอะไรเลยครับ รถเนี่ยเดิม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 หมดทุกอย่างครับแอร์ใช้ได้ครบหมด เกียร์ ก็ ยังดีหมดครับนะ อ่าจะพาไปดูข้างล่างกันครับอืม โอ้ยดูข้างล่างแล้วก็ ครับบันดงบันไดก็ดี โอ้ยฝนตก ฝนตกฝนเปียก เนี่ยครับ ซี ดับเบิลยู สี่สามศูนย์ครับ แต่บรูเลกันซี่อยู่ตรงไหนนะเนาะ ครับนะ ยังเดิมๆเลยครับเนี่ย ยางหน้าก็ยังสวยอยู่ครับโอเคอยู่ พวกกาดพวกอะไรก็ยัง ลงสแลกแหนบก็ยังเงียบเลยครับเนี่ย สุดๆเลยครับเนี่ย อ๋อเนี่ยเลขคันซี่อยู่เนี้ยครับ อืม ซี ดับเบิลยู สี่สามศูนย์ครับ อ๋อ
เพิ่งมันเรียบร้อย ที่หลายรถมัน
อืม ยูดี
คนเจริญศรีเขามีหลาย
สติ๊กเกอร์ก็ยังเดิมๆครับ
ก็ได้เห็นสีหัวใหม่
อืมอ๋อแต่มีใช่มีผูเนี่ยนิดนึงครับแต่ว่า ข้างในก็ไม่ผุครับมีตรงหินตรงเดียว ทุกซอกทุกมุมเสาคานเดิมๆหมดครับ สีก็มีแตกกันแล้วเพราะมันนานแล้วเนาะ สีปืน เดิมๆครับเนี่ย ลงบันได อ่าสวยๆครับโดยรวมเนี่ยสวยมากเลยกันทรงกันสีเนี่ย เนียบเลย สวย สวยครับ สวย พื้นก็เพิ่งทำมาใหม่เลย ดันไปใส่หิน เอ่อ หินใหญ่ครับ ไปวิ่งกับท่าทรายก็ ก็เลยมีรอยนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่ผุนั่น เพราะว่าแกเปลี่ยนพื้นใหม่ครับนะ อ่า พื้นใหม่ๆก็มี ไปปูแผ่นผ้ายางมั้งครับนะ ปูผ้ายางข้างบนเวลาเวลาดำ เวลาใส่ดินนะ เวลาติดดินลงดินเหนียวมันจะลื่นครับ มันจะไม่ติด ไม่ติดพื้นนะครับ รอยช่วงรอยเชื่อมอะไรก็ยังอยู่ คันซี่นี่สวยหมาเลยครับ สุดๆเลยครับ สวยทั้งลำเลยครับ เพราะรถบ่เคยล้ม ไม่เคยล้ม ไม่เคยแบบ มีตำหนิครับ บ่เคยมีตำหนิ
มันหลุดมา
อ่า ดู ดูเครื่อง เอา เร็ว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 ไปซอยป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิ้งลองเบิ้ง
อืม
เปิดประตูซอยมันหนัก
เอาไปยังดอกคนยกซอยหลายอยู่ป๋า
เฮ้ยยกซอยกันนะ
บ่ ต้องใส่ระบบแบบอันนี้มั้งป๋านี่
หนามันเชิดขึ้นไม่เห็น
เออ เขาต้องใส่ระบบปีมาตั้งปีเดียวหำ
ใส่แล้วให้ดู
มาพี่
เอาผักเลย มันต้องนี่มันต้องเอาหนาลงต่ำมันยังสิยกคนเดียวได้มันหนา
เอา สองสองเลย สองเลย
หนามันเชิดขึ้น เอายัง ไอ้นับเลยหนึ่งสองสามยก
เอา มีแห้งหลาย เอาดันไปเดียวหำ
อีก
เออดันดันอีกดันอีก
อุ้ยตายมันติดไอ้นั่นมันติดบังโคลนไม่ได้ถอด
เอาบ่เป็นหยัง เอา เอาจักหน่อยหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าถ่ายก็ถ่ายเอา
เออถ่ายจักหน่อยหนึ่ง
มันต้องถอดบังโคลนก่อน
โอ้ เครื่องใหญ่เนาะป๋า ตอนนี้เครื่องใส่สองร้อยยี่สิบบ่
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ โอ้ ยังเดิมๆเลย อันนี้เราเคยเฮ็ดแล้วยังป๋า
บอ ของเดิมหมด
ของเดิม
หนักไหมหนักไหม
บ่หนักดอกมันยืนสู้ซื่อ
ไม่ อะ มันบริถอดบังโคลนลืมมันต้องเอาโซ่
เอาโอเค
ลงบอก
ครับ
ถอดลงมาค่อยๆถอดลงมา ลืมถอดโซ่
คันซี่ปลานี่แบบงามเลย มันบ่ได้ง่ายคือของเราเด้น้องออก <laughs> ของเราก็มันก็ขึ้นเลย <laughs> ของป๋า
เห็นมันฟังครับ